วันที่ 24 พฤษภาคม 2567 นายประยง เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบนายณัชชานนท์เหล่าเลิศ หัวหน้าโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล และนางบุษรินทร์มีสัตย์ ศึกษานิเทศ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทบทวนความรู้ความเข้าใจ ในการวางแผนการขับเคลื่อนด้านการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมาตรฐานสากล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นที่สงสัย เสริมงานต่อก่องานใหม่ โดยการนำของนางสาวเพ็ญสิริแสนสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนสนมศึกษาคาร ผลการดำเนินงาน โรงเรียนสนมศึกษาคารจัดการเรียนการสอนภาษาที่ 2 ด้วยภาษาจีน มีการมอบหมายหน้าที่เพื่อองค์กรแห่งคุณภาพ 7 หมวดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จัดสาระการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง Independent Study IS1 IS2 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 บูรณาการในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม รายวิชาการศึกษาเพื่อเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และมีการศึกษาดูงานที่โรงเรียนอนุบาลศรีขอรภูมิ เพื่อเติมเต็มความรู้ โรงเรียนมาตรฐานสากล ให้กับบุคลากร โรงเรียนสนมศึกษาคาร การขับเคลื่อนครั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2
ยามเมื่อคนเรารักถ้อยคำยอมลึกซึ้งเพียงร้องขอก็พร้อมมอบใจ ยามเมื่อในก็ทิ้งชิงชังเฝ้ามองหาความพลาดพลั้งในความสัมพันธ์ ความผูกพันคงเหลือไว้เพียงความห่างเหินต่างมากเมินที่ชังฉันได้ ฉันนั้นที่แสงจันทร์ดังรักหนุ่มสาวเพียงหลงไหล